มิเกล อาร์เตตา ยอมรับ อิจฉาลิเวอร์พูลที่มีขุมกำลังเหนือกว่า หลังเสมอแอสตันวิลลา 2-2 แบบน่าเสียดายมิเกล อาร์เตตา ผู้จัดการทีมอาร์เซนอล ยอมรับว่าเขารู้สึกอิจฉาความแข็งแกร่งในขุมกำลังแนวลึกของลิเวอร์พูล หลังจากอาร์เซนอลเสียโอกาสสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกโดยการเสมอกับแอสตันวิลลา 2-2 ก่อนเกมของอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลยิง 2 ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ขณะที่อาร์เซนอลพลาดการเก็บ 3 แต้มในบ้าน หลังจากนำก่อน 2 ประตู แต่กลับถูกตีเสมอ ส่งผลให้พวกเขาตามหลังลิเวอร์พูลซึ่งมีเกมในมือถึง 6 คะแนน ขณะที่อาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสามารถส่งดาร์วิน นูนเยสลงสนามและทำ2ประตูสำคัญในช่วงท้ายเกม รวมถึงตัวเลือกอื่นอย่างฮาวี เอเลียตและคอร์ติส โจนส์ส่วนอาร์เซนอลที่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บต้องพึ่งราฮีม สเตอร์ลิง ซึ่งถูกยืมตัวจากเชลซีลงเล่นในช่วง 8 นาทีสุดท้ายเท่านั้น มันมีช่วงเวลาที่ตัดสินทุกอย่างในการลุ้นแชมป์อาร์เตตากล่าว ลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วพวกเขาทำผลงานได้ดี พลิกสถานการณ์ได้ แต่สำหรับเรา มันตรงกันข้าม หลังจากเสีย 2 ประตูติดกัน ทีมดูหมดแรง ผมรู้ดีว่ามันเสี่ยงมากที่เราจะถอยลงมา เพราะนักเตะเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ แต่พวกเขายังพยายามเร่งเครื่องอีกครั้ง บุกกดดันวิลลาในกรอบเขตโทษ แต่สุดท้ายเราหาประตูชัยไม่ได้ อาร์เซนอลกำลังพยายามเสริมผู้เล่นใหม่อย่างน้อยหนึ่งคนก่อนตลาดนักเตะจะปิดในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า และเมื่อถูกถามว่าความห่างในอันดับตารางเพิ่มความกดดันให้สโมสรต้องเร่งเสริมทีมหรือไม่ อาร์เตตาตอบว่าเมื่อคุณดูผลงาน เราเป็นหนึ่งในไม่กี่ทีมที่เล่นในระดับนี้ได้ในลีก แต่เมื่อคุณมองไปที่ม้านั่งสำรอง คุณคงเห็นว่าเรายังขาดตัวเลือกอยู่มาก